สวัสดีค่ะพี่น้อง ดีใจกับนางเอกสาว ก้อยชาลินีนำเด้อจ้า ที่ได้กลับมาซบอกบอสโจเหมือนเดิม ถึงจะไม่ได้ขึ้นในวงสาวน้อย แต่ก็ได้ขึ้นเป็นนางเอกในวงใหม่ เจ้าตัดสินใจถูกแล้วที่กลับมา และเมื่อบอสโจเพิ่นให้โอกาสในการแก้ตัว ขอร้องอย่าเฮ็ดให้ เอฟ ซี ผิดหวัง อย่าเฮ็ดให้เอ่อน้ำใจของบอสโจต้องเสียเปล่า ขออย่าโตนห่านอีกเด้อ เมื่อคนเขาสำนึกผิด เราก็พร้อมให้โอกาส แต่ขอว่าอย่าเฮ็ดผิดซ้ำซาก อย่าให้คนได้ยุแยมักง่าย อย่าเอาแต่ใจเจ้าของ ให้คิดพ้อมื้อที่มาหาเพิ่น มื้อที่มาขอโอกาสจากเพิ่น และเพิ่นก็ให้การต้อนรับที่ดี เนาะ เออ ถ้าเป็นอย่างวงอื่นคุณเฮ็ดแบบนี้ คุณสิมีสิทธิ์กลับมายืนที่เวทีนี้ก็ค่อนข้างยาก ถ้าคุณบ่มีชื่อเสียงจริงๆ แต่เนี่ยบอสโจเพิ่นใจดี เมื่อคุณขอเพิ่นก็ให้ เนาะ ก็ดีใจนำที่ได้กลับมาเป็นครอบครัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่า ถึงจะได้ขึ้นเป็นเวทีใหม่ แต่คุณก็มีอิหยังนะ แบบโอกาสมากขึ้น ก็ขอให้จิตใจของคุณเข้มแข็งขึ้นมากกว่าเก่าเนาะ เพื่ออิหยัง ถ้าคุณเฮ็ดผิดพลาดไปอีกเทื่อหนึ่ง คาดว่าโอกาสมันบ่กลับมาหาคนเดิมๆหลายรอบหลายเล่าดอกเดะ ก็ดีใจนำเนาะ